ทำไมมีเรื่องคาวๆ หญิงต้องเป็นฝ่ายเสียหาย
ถาม การร่วมเพศต้องอาศัยทั้งสองเพศมาประกอบกัน แต่ทำไมเมื่อเกิดเรื่องฉาวฝ่ายหญิงจะต้องเป็นฝ่ายเสียหายหรือถูกด่ามากกว่าฝ่ายชาย ทั้งที่ขาดฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งก็ไม่มีทางเกิดเรื่อง โดยธรรมชาติ อวัยวะเพศหญิงเป็นของสงวน เป็นจุดสรุปที่สุดของความเป็นหญิง กล่าวถึงความสำคัญคือ เป็นช่องทางออกมาสู่โลกของสัตว์มีบุญเช่นมนุษย์ กล่าวถึงการชดใช้กรรมคือเป็นช่องทางของความเจ็บปวดขณะคลอดหรือขณะมีเลือดประจำเดือน กล่าวโดยความรับผิดชอบคือ เป็นอวัยวะที่ต้องดูแลรักษาความสะอาดและปกปิดให้มิดชิดเหนืออวัยวะอื่นใด กล่าวโดยความบันเทิงก็เป็นชิ้นเนื้อน่าติดใจ ซึ่งให้ความมฤหันที่สุดสำหรับเจ้าตัวกับคู่หลับนอน และกล่าวโดยความเป็นโทษก็คือประตูสู่ความตกต่ำที่มีแรงดึงดูดเกินกว่าพลังจากอบายใดๆ โดยสัญชาตญาณหรือสามัญสำนึกปกติแล้ว ส่วนสงวนที่สุดจะเปิดเผยได้ก็เฉพาะสายตาของคู่ครองที่ร่วมริงเคียงหมอนกันอย่างถูกต้อง ธรรมชาติจะให้ยางอายไว้ระดับหนึ่ง แต่ถ้าเปิดเผยมากๆ กลายเป็นอะไรที่ถูกเผาด้วยสายตา หื่นกระหายจากชายมากหน้าหลายตา ยังไงก็หื่นหายไปจนสิ้น อย่างที่เรียกกันว่ากลายเป็นคนกร้านโลภไป สรุปคือชัดเจนว่าธรรมชาติยัดเยียดหน้าที่รับผิดชอบปกปิดและป้องกันการรุกล้ำให้ฝ่ายหญิง ขณะเดียวกันคือเล่นตลก ให้ฝ่ายหญิงมีกำลังน้อยกว่าฝ่ายชาย ผู้หญิงอาจไม่ต้องยินยอมก็เกิดเรื่องทางเพศได้ ผู้หญิงจึงได้ชื่อว่าเป็นฝ่ายเสียหาย ส่วนที่เป็นเรื่องฉาว เป็นคาวติดขี้ปากชาวบ้านมากกว่าผู้ชาย ก็เพราะเพศหญิงเป็นเพศที่ดึงดูดความสนใจมากกว่า ถูกเพ่งโทษมากกว่า ค่าที่ต้องรับผิดชอบแต่รับผิดชอบไม่ได้ และกิเลสจะบันดาลให้ชาวบ้านร้านค้าเกิดความสะใจในส่วนลึก เมื่อรู้ว่าลูกสาวใครตกเป็นของชายแปลกหน้าที่ยังไม่ทำพิธีแต่งงานกัน ยิ่งสวย ยิ่งเก่ง หรือยิ่งมีเสน่ห์เท่าไหร่ ก็จะเป็นเครื่องเร่งความสะใจมากขึ้นเท่านั้น สำหรับฝ่ายชายนั้น ธรรมชาติจะเล่นตลกโดยใช้อีกวิธีหนึ่งครับ คือทำให้เห็นเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น หลังเสร็จก็จบ ไม่มีอะไรติดตัว ไม่มีมลทินตกค้าง ไม่มีกระทั่งความเสี่ยงจะต้องเป็นผู้รับผิดชอบเด็ก จนเมื่อเครื่องยั่วยุให้ติดใจ อย่าทำอีกเรื่อยๆ แต่ขอให้สังเกตเถิด ฝ่ายชายถูกกำหนดให้ออกแรงยิ่งคุณเหนื่อยเท่าไหร่ หมกมุ่นกับการตระเวนแสวงกามบ่อยเพียงใด ทั้งร่างกายและจิตใจ ของคุณก็จะยิ่งอ่อนแอลงไปทุกที แล้วความอ่อนแอทางเพศนั้น หมายถึงลักษณะเฉพาะของเพศหญิงหรือเพศชาย นี่คือความจริง ชายที่หมกมุ่นทางเพศมากๆ มีส่วนรับผิดชอบตามธรรมชาติของเขา เกิดใหม่เขาจะต้องเป็นฝ่ายรองรับอารมณ์ คือได้เป็นหญิงบ้าง ต้องรู้รสของการเสี่ยงตั้งท้องบ้าง สลับกัน จากที่ไม่เคยรู้สึกว่าต้องรับผิดชอบ ก็ได้รู้ว่าภาวะจำต้องรับผิดชอบเป็นอย่างไร ผู้ชายบางคนยังไม่ทันตาย หมกมุ่นทางเพศมากๆเข้า